เพราะถ้ำนี้ น่าจะลึกลงไปอย่างถ้ำนี้น่าจะไม่กว้าง ครับ
แต่ก็ไม่มีใครเข้าไป
ไม่มี เพราะบางทีถ้าเจอหน้าฝนบางทีก็เห็นเขาเลื้อยออกมาบ้างอะไรบ้าง
ผมเคยเข้าไปอย่างไร ว่า เล็กๆแต่ว่าสูงมากเลย
เห็นมวยตุ้มก็ว่าสวย
ไปด้วยกัน
แต่บ่เคยลงไปก็พอ
แต่น่าลงนะ จะดีหรือ
ขึ้นมาไม่ได้นะ
ที่บอกว่ามีงูเยอะ
ปัญหามันมีงูเนี่ยเราก็เลยกลัว
อ๋อมีเยอะ
แต่ว่านักท่องเที่ยวมันไม่ควรลงหรอกแคบมาก
อ๋อดูได้ใช่ไหม
มันขึ้นลงไปข้างล่าง
เอาดูเอากล้องยื่นไปหน่อย
ต้องยืนได้ป่ะ
ลองลื่น
ตัวหินตัวหินที่ถือ
เออว่าแล้วได้เปิดเป๋าตังค์เลยนะ
มันน่าจะถล่ม
ถล่ม เป็นรอยถล่มของปิดถ้ำ
เจอไหมคะ มีงูไหมคะ
ไม่มีครับ
แต่ไม่เห็น
ตอนนี้ไม่เห็น
ตอนเย็นก็ยังเลื้อยขึ้นมาอยู่ข้างเท้าเลย
รอก่อน ยังไม่มากันเลย
ตัวชื่ออะไรนะ
แต่แล้วจะกลับมา
อะไรค่ะก็หมดแรงแล้วหลบ
ไม่พ่อยังไม่มาเลย
พญานาค แถวคนเยอะ
ครับมีครับมีทุกช็อตครับ
ต้นไผ่ ไผ่เล็กๆนี่ก็มีนะ
มีหน่อบ้างมีบัตร
ไล่ชาวบ้านเท่าไหร่ เท่าไหร่มีไล่ชาวบ้าน
อุ้ยระวังนะครับ
ลื่น
<laughs> ระวังนะครับ อ๋อมีไร่ชาวบ้านอยู่
อันนี้คือทางที่เราขึ้นมาป่ะ
อีกทางนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ถึงสามแยกเมื่อกี้ฮะ
อ๋ออันนี้คือทางลงใช่ไหม
ทางลงแล้วครับเดี๋ยวจะไปเจอสามแยกของเรา
ทางที่ทางชมวิว อุ้ย
<laughs>
เครื่องมันลื่นจังอ่ะ
ต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้วผมว่าต้องซื้อใหม่แล้ว
โอ้ สงสัยต้อง เปลี่ยนดอกยางใหม่ เปลี่ยนเป็นเลยอุ้ยเนี่ยฮะเอาจริงๆเลยเนี่ยมันเลื่อนจริงเลยเนี่ย
โอ้ยระวังนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เกาะนะ
เหยียบ ขี้ขาวแล้วบอก
เรเดียนไม่เกาะถนนเลยเรเดียน
ของผมรองเท้าผมพังเพราะอยู่พชนี่แหละ
โอ้โห
สเก็ตชื่อ
นี่อยู่ที่เรา ไป
ผมอุทิศให้กับพชไปแล้วพี่น้อง
แบบไม่อุ่นลอง
ผมอุทิศคู่นี้ให้กับพชไปแล้ว
แบบไม่อุ่น
จริงๆเลย ไม่เกาะเลย
มันจะลงข้างทางอย่างเดียวเลยนะพี่
ต้อง
<laughs> จะไปทางลัดอย่างเดียวเลย
ใส่ศูนย์ใหม่นะ
ทาง
จริงๆนะเนี่ยรองเท้าผม ไม่เกาะพื้นเลย ไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องรันยางนะ ใช่ไหมต้องรันยางดีกว่าใช่ไหม โอ้โห ไม่เกาะเลย
มีสัญญาณอยู่ฮะตรงนี้
นี่เป็นจุดชมวิวใช่ไหม
ครับจุดชมวิว
โอ้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
เราต้องต่อคิวข้างใน
ไม่เรา บินให้ก่อนเลยถ่ายรูปตอนบินหน่อย
เริ่มกันเลย